สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ มาดู iPad Air 5 ตัวนี้นะครับ อาการเสียนะครับ คือลูกค้าแจ้งมาว่านะครับเปิดไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบนะครับเสียบสายชาร์จดูนะครับ เป็นไงครับ อะแดปเตอร์จะค้างอยู่ที่ 0.6 แอมป์นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับเราก็ทำการแกะเครื่องแล้วทำตรวจเช็คนะครับ ตาม ระบบลายไฟหลักนะครับในวงจรนะครับ ก็ต้องตรวจเช็คนะครับเพื่อหาตำแหน่งนะครับ ระบบไฟหลักว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ เราต้องอ่านวงจรเป็น นะครับ <coughs> โอเคนะครับตำแหน่งที่มีปัญหานะครับ ก็น่าจะเป็นพวกไฟ VC main นะครับ น่าจะเกิดการช็อตนะครับ ถ้ามีการตรวจเช็คก็ นะครับ เราต้องเข้าใจในส่วนของ ระบบให้ดีนะครับ ตำแหน่งที่เราเจอก็อยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อเราดูจอก็เป็นไฟนะครับ ที่เกี่ยวพันกับไฟ VC main นะครับ โอเค เมื่อเรารู้ตำแหน่งแล้วครับ เราก็นะครับจะทดสอบนะครับ ว่าตำแหน่งไหนกันแน่ที่เป็นจุดเสียนะครับ ครับด้วยเทคนิคนะครับก็ทำการ หาจุดเสียนะครับ โอเคนะครับ จุดเสียก็ น่าจะเป็นบริเวณ IC เม็ดนี้นะครับ ตรงนี้ที่มีปัญหาอยู่นะครับทำเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เป็น capacitor นะครับที่มีปัญหา นะครับ เกิดการช็อตแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ทำการเอาออกนะครับ ตรงนี้ ครับ <coughs> เอาจุดเสียออกแล้วก็ทำการใส่กลับลงไปครับ ทดสอบนะครับโดยการเสียบสายชาร์จนะครับ เพื่อเช็คดู เป็นไงครับการชาร์จขึ้นมาที่ 1.0 แอมป์นะครับแสดงว่านะครับระบบการชาร์จดีขึ้นละ ครับ เดี๋ยวเรามาใส่จอแล้วก็ประกบ เปิด on เครื่องดูครับผมโอเคนะครับ โดยการใช้ตูดชาร์จก็ได้ครับ เสียบสายชาร์จก็ทดสอบได้ ครับ เครื่องก็นะครับเสียบสายชาร์จก็ติดขึ้นมาตามปกติเลยนะครับ ก็ถือว่าจบงานไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะรู้วิธีการซ่อมแบบละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆนะครับ ก็สามารถสมัครเข้ากลุ่มนี้ได้นะครับ กลุ่มบอกวิธีซ่อมอาการเสียต่างๆนะครับของ iPhone และ iPad และมือถือต่างๆนะครับ ซึ่งในกลุ่มนะครับจะมี การแก้การเสียนะครับ ประมาณเกือบหลายพันรุ่นหลายพันเครื่องนะครับ ที่ผมทำเก็บเอาไว้ นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นวิธีการนะครับ เพื่อสามารถดูและเรียนรู้ไปด้วย นะครับ และหาจุดเสียนะครับ ได้ตาม วงจรเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับที่อยากจะเรียนนะครับแบบจริงๆจังนะครับ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้น advance นะครับ สามารถไปประกอบอาชีพได้ครับ ก็เป็นคอร์สนะครับประจำเดือน นะครับทุกเดือนนะเราจะมีการสอนนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทุกๆเดือนเลยนะครับ รับเพียง4ท่านต่อรอบเท่านั้น นะครับ ค่าเรียนท่านละ 15,000 บาท นะครับ ก็สามารถนะครับเป็นช่างที่เก่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราได้เรียนในคอร์สนี้ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ